เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมประดิษฐานไว้ในอุโบสถณวัดถ้ำเขาเขียวตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีในวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคม 2558 เวลา 10.00 น.พระสงฆ์ 60 รูปเจริญพระพุทธมนต์เวลา 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 13.09 น.ประกอบพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงปู่น่วมอายุ 96 ปีแห่งวัดโพสีเจริญเป็นประธานเททองดร.มหาบุญยฤทธิ์อโสโกเป็นประธานดำเนินงานติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมบุญได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง 086-032-7788 088-523-8899 อย่าลืมไปร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับผมทางคมนาคมสะดวกมากๆครับ